ผมของนางแบบเป็นเส้นผมบริสุทธิ์ที่ยังไม่เคยผ่านการทำเคมีใดๆมาก่อน แต่ก็เป็นเส้นผมที่แข็งแรง หยิกฟูจัดทรงยากนะคะ เหมาะกับการยืดผมด้วยสูตร Power Magic Straight ค่ะ เมื่อรู้ว่าจะต้องใช้ครีมยืดผมสูตรสำหรับเส้นผมหยิกและแข็งแรงแล้วนะคะ ก็นำนางแบบไปล้างผมด้วยแชมพูก่อนเลยค่ะ เพื่อล้างผมและกำจัดสารเคมี น้ำมันแล้วก็คราบมันต่างๆบนเส้นผมออกไปค่ะ หลังจากที่ได้นำนางแบบไปสระผมด้วยแชมพูมาแล้วนะคะ เราจะทำการเป่าไดร์เส้นผมให้พอแห้งพอหมาดๆ ยังมีความชื้นเหลืออยู่ในเส้นผมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป่าไดร์จนผมแห้งหมาดพอควรแล้วนะคะ เราจะใส่ทรีทเมนต์ Star Cella บำรุงเส้นผมก่อนการลงน้ำยายืดผม จากนั้นก็ทำการแบ่งผมเพื่อเตรียมลงน้ำยายืดผมต่อไปค่ะ